มหัศจรรย์มากเลย
มากเลยตอนนี้ท่านผู้ชมก็เขียนจดหมายมาเชียร์เป็นกำลังใจแหมชอบมาก
ใช่บอกคุณผู้ชมอีกครั้งสิว่าเราต้อง
คู่ที่หนึ่งเป็นแม่
คู่ที่หนึ่งนี่เป็นแม่ลูกที่น่ารักมาก
โอ้โหฝาแฝดหรือเปล่าไม่ทราบ
ไปไหนต้องไปด้วยไปไหนต้องไปด้วยต้อง ไปติดติดห่วงลูกไม่ได้ว่าไปกันอะไรหรอก
ห่วงลูกจริงๆนะเดี๋ยวไปถามดู
ห่วงลูก ถามดู
ไปละคู่ที่หนึ่งใครเอ่ยอ้าวไปดูนะคุณแม่คุณแม่พงใจและคุณจิตโสพินนะน้องแมว
ไป ไป ไปสิ
เอ๊ะฝาแฝดหรือเปล่า
เห็นไหมหน้าเหมือนกันนะมา
เหมือนพี่น้องอ่ะ
ใช่แม่ไม่แก่แอบไปตัดผมใหม่
แอบทำไม ใคร
แม่เนี่ยโอ้ตอนแรกผมยาวกว่านี้หน่อย
เหรอ เอ๊ะสงสัยว่าเป็นแม่ลูกกันทำไมอายุห่างกัน2 ปี 3 ปีเอง นี่พี่นะฮะ
กลายเป็นนะคนนี้พี่คนนี้น้อง
งั้นน้องต้องพูดดังๆหน่อยนะฮะ กี่ปีแล้วฮะที่สนิทกัน
โอ้นานแล้วค่ะ19 ปีแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อน้องแวว19 ปี
ก็ยังดีบางคนนี่ นี่หมายว่าลูกอายุ19
ไม่ใช่
บางคนลูกอายุ19แต่สนิทกัน3 ปีก็มี
เอ๊ะยังไงงั้น
พวกเลี้ยงบุฟเฟ่ไง
เอ๊ะเป็นยังไง
คือลูกไปกินทางแม่ไปกินทางพ่อไปกินทาง
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันอ๋อแบ่งกันเลี้ยงว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ นะลองพูดถึงลูกหน่อยนะครับ
เขาเป็นยังไงคะแวว
คนนี้เป็นยังไงฮะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วทำไมต้องจับทางคือเป็นคนมาจับทางแล้ว
เหมือนแมวอะเลี้ยงแบบแมว
มันแมว
คนนี้
อ๋อคู่ที่สองเห็นปุ๊บอะ
คู่ที่สอง
คุ้นซะไม่เมีย ญาติฉันเอง
อ๋อ เอาญาติมาแข่งขันเหรอ
เอาญาติมาแข่งเลยวันนี้แหละนะคะคุณเรนูและคุณยุรนันท์ค่ะ
สวัสดีนะครับนี่ก็เป็นคู่แม่ลูกในวงการต้องรู้จักดี
ต้องรู้จักนี่ญาติเป็นแม่ลูกแม่เนี่ยโหเจอทีไรก็เปรี้ยวสุดฤทธิ์
เหรอฮะแม่เอามะนาว
เปรี้ยวเปรี้ยวนะไม่ใช่เปรี้ยว
ถือมะนาวมาด้วย
เอามะนาวไปทาหรือไงหรือยังไงเพราะอะไร
มาดูแม่สิแบบสุดฤทธิ์
สงสัยว่าครอบครัวนี้ไปทำอะไรมาแม่ก็สวยลูกก็หล่อ
ทำไม นั่นน่ะสิ
เก่งมีความสามารถอะไรอย่างวิธีการทำให้เป็นครอบครัวที่เป็นอย่างนี้ทำยังไงผมจะได้บอกลูกผมบ้าง
แต่แม่นี่ไม่ยอมแก่เลยจริงๆ
จะ 70แล้วครับ
อยู่
ฮึ
จวน
จัว แก่จนจัวนะอย่ามาว่าฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณแม่คุณลูกคนนี้เป็นคนยังไงบ้างฮะ
คะ
ลูกเป็นคนยังไง
ลูกคนนี้เหรอฮะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ปากเปราะเลาะลาย
โอ้
ไม่เว้นแม้กระทั่งมารดา
หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างไร
แซวกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นกัน
แซวกันตลอดเวลา
เหมือนเพื่อนนะคะ
อืม
เพื่อน
โอ้
เหมือนเพื่อนคนหนึ่ง
คู่ซีมา28
นั่นแหละสนิท
ปี
สนิทชิดเชื้อ
วันนี้ยังซื้ออยู่ไหม
ก็นี่ไงดูไอ้ลูกนี่ก่อน
เดี๋ยวดู
ซีไม่ซี
ตกรอบก็แสดงว่าไม่ซื้อจริง
ไม่ซี
ไม่ซีแล้ว
วันนี้จะเป็นภาพของความรักของแม่และลูกก็เชื่อว่าหลายๆท่านบางทีอาจจะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอมาเจอกันนะฮะแล้วก็จะได้ใช้ความสัมพันธ์ของแม่และก็ลูก
ได้ จะได้รู้กัน
แข่งขันนี่คู่ที่สองแล้วนะคู่ที่สามนี่ก็เป็นแม่และลูกตอนนี้อยู่ในวงการทั้งนั้นเลยนะครับคุณรัชนีแล้วก็สมรัชนีนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
สวัสดีครับเอาละนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง เราอยากจะให้ลูกพูดถึงแม่แม่พูดถึงลูก อ้าวเอาลูกก่อนก็ได้
คุณแม่เหมือนเพื่อนค่ะ
อ้าวอีกคนนึงฮะอีกคู่แล้วเห็นไหมเหมือนเพื่อน
อยู่ใกล้เป็นพิษกันตลอดไง
แสดงว่าไปไหนก็ไปด้วย
แม่ไม่ดุ ไปไหนไปด้วย
เอ๊ะแม่มยุรากับมยุราเป็นไง
เหมือนเพื่อนค่ะไปไหนไปด้วยไม่ช่วยออก
โอ้
เรา
ขอเราแม่ออกอย่างเดียวทั้งนี้เหมือนเพื่อนคืออย่างไรบ้างฮะไปด้วยกันตลอดไหมฮะ
นะไม่ช่วยออก
ค่ะ คุณแม่ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้อภัยทุกอย่าง
โอ้โห ไม่มีจุดที่ไม่ดีของแม่ที่ต้องปรับปรุงบ้างมีไหมฮะ
ไม่มี
ดีอยู่แล้วนะแล้วลูกล่ะฮะลูกเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ลูกน่ารักค่ะ อุ๊ย
รู้สึกดีหมดเลย เราเชิญมาถูกต้อง เป็นตัวอย่างได้
ลูกน่ารักได้ดูนะคะ
ลูกเอาล่ะคู่สุดท้าย
คู่ต่อไปนะคะคุณเสาวลักษณ์ศรีอาราและคุณชวีค่ะ
ดีนะฮะแหมรู้สึกว่าน้องๆกรี๊ดกราดกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว คู่นี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยความรักของแม่และลูกนี่สำคัญมากเลยทีเดียว
เป็นไงคะ
เราพูดถึงความรักของแม่ที่มีต่อเราหน่อยนะฮะ คุณลูก
ก็รักอะค่ะ รักมาก <laughs> แต่ว่าดื้อหน่อย
อ้าว
คุณลูกดื้อใช่ไหมคะไม่ใช่คุณแม่ดื้อนะ
แม่ ไม่ใช่จะถามแม่ว่าลูกนี่ดื้อเรื่องไหนฮะ
ลูกแสงงอนค่ะ
งอนที่งอนเรื่องไหนที่แหมไม่เรื่องนี้เราจะงอนเลย
ขี้งอน
เรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องใหญ่เลย
เนี่ยเหรอคะ <laughs> ถ้าเขาไม่ชอบใจอะไรนะคะเขาจะงอนมากเลย
แล้วมีวิธีการแก้งอนมีไหมฮะ
สักอึก
<laughs>
ทุบเลยดูหน้าเห็นไหม
ทุบใคร
ทุบลูก
อ๋อ
<laughs> ถ้าลูกงอนมากทุบ
ผู้ปัญญาไม่ได้ทุบตัวเอง
เหรอลูกงอนมากต้องทุบ
จริงเปล่า
เพราะเด็กๆถูกทุบมาแล้วงอนแสนงอน แต่คนงอนเนี่ยโตขึ้นสวยทุกคนอ่ะ
มาเชียร์คู่แม่ลูกสี่คู่
อย่างเดียวเลย
คุณมยุราเคยอ่านนิทานไหมสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
ทำไมคะ ว่า เคย
วันนี้ยุรนันท์ กับผู้หญิงทั้งเจ็ด
อ๋อนึกจะบอกยุรนันท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
ไม่ใช่นี่
จะยุ่งอะนะ
นะเพราะว่าเป็นชายหนุ่มคนเดียว
เขาจะเป็นไข่แดงอยู่ใบเดียวเลย ทำไมอ่ะอ้าว อะไรนี่ไม่ได้น่าเกลียดเลย
ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะมันยังไง
คนที่มันประหลาดอยู่อันหนึ่งในหมู่ของทั้งหมู่เนี่ยเขาจะเรียกไข่แดง
อ๋อ ประหลาดนี่ดีหรือไม่ดี
ก็เป็นไข่แดงโผล่มาไง
สิ่งที่ต้องการน่ะสิ
มันจะแปลกกับคนอื่นเขา
เด่นเด่นอ๋อ
เด่นเขาเรียกเด่นเนี่ยเป็นสาวๆหมดแล้วมีไข่แดงแพลมมา
แต่สงสัยทำไมกองเชียร์ต้องปืดออกมาเนี่ยใครก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ อ้าวเขาเรียกไข่แดงจริงนะ
อ้าวไข่แดงตอนนี้มีไข่สีฟ้าอยู่ 12ใบเอาละ
มีไข่เยอะๆอ้าวมาดูทางนี้นะคะ เราก็มีนะคะลอตเต้มีเมจิมีเพียสมีวาโก้มีซิงเกอร์เซนเจมส์มีเชอริลอนมีพีเจจีนส์นะคะมีเซฟตี้แก๊สกดอิมสครับทิฟฟี่และอินเทสค่ะ
เอาละลูกคะแนน12ลูกนี้ไม่ซ้ำกันเลยคู่ที่1เลือกเลย
อ้าวเลือกเลย
อะไรดี พีเจ ขวาสุดเลยฮะ พีเจจริง
พีเจ
ดูเลยนะครับดูเลยคู่ที่2 หนุ่มคนเดียว ฮิปปี้ <laughs> กองเชียร์เชียร์วาโก้อย่างเต็มที่เลยคู่ที่สามครับคู่ที่สาม <laughs> กวนเอ็ม
เอ็ม
กวนเอ็ม และคู่สุดท้ายว าโก้เอาล่ะ รู้สึกว่าจะสะใจกองเชียร์นะเชียร์ตลอด ดูเลยนะครับดูเลยถือไว้ก่อนก็ได้นะฮะดูไว้ให้ดีอย่าให้ข้างบ้านเห็นนะฮะ ถือไว้ให้ดี
ใหญ่ข้างบ้านเห็น
ตอนนี้เป็นความรักของแม่และลูก คู่ที่หนึ่งเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเลย <laughs> ไม่เอาแล้วเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยนะเอา2 3 4เปลี่ยนใคร3เอา3วางไว้บนราง คู่3วางล่างฮะวางล่างฮะแถวล่างแถวล่างเอาละ
ตอนนี้หนึ่งก็จะเปลี่ยนกับสามนะคะ
หยิบไปเลยครับหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ดูซิว่าพอใจไหมเอ่ย
แหมคู่หนึ่งมาถึงบอกไม่เอาแล้วอย่าอยู่กับฉันเลยจงไปเถิด เอาละต่อไปก็เป็นคู่ที่สองเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนจ้ะ ไม่เปลี่ยน ว้าว คู่นี้ไม่เปลี่ยน
เราหยิ่งมาก
จริงว่า
แม่บอกเราหยิ่งมาก
แต่ฟอร์มก็ได้ ต่อไปคู่สาม เปลี่ยนกลับไปสิเอาเปลี่ยนกลับไป เปลี่ยนเก่า ของใครก็ต้องเป็นของอ้าวไว้ล่างไว้ล่าง
อ๋อกลับมาใหม่
ของใครก็ต้องอ๋อกลับมาใหม่
ของฉันดีๆอยู่แล้วเอาฉันมานะ
อ้าวเอาไปก็เอาไปสิ
แม่
เรียบร้อยก็เป็นลูกเก่าเลยนะต่อไปคู่สุดท้ายคู่ที่สี่
ค่ะ
ไม่ นี่ตกลงก็เป็นคะแนนเดิมของตัวเองหมดเลย
แต่ว่าเราจะให้ขยุมลูกขยุ่ม เพื่อที่จะเปลี่ยนหากใครมีคะแนนไม่ดีตอนนี้ก็ขยุมให้ได้
มีสองครั้ง
ขยุ่มให้ได้
ให้ติด
ให้ติดเราได้สักสองครั้ง
สองครั้งนะเอาเริ่มครั้งที่หนึ่งก่อนเตรียมตัวหยิบมาหยิบมา
มือ ถ้าขยุ่มสัมพันธ์กันนะคะไฟมันก็จะติดเองนะคะ เอาไหมคะพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ ขยุ่มปุ๊บ
ใครเอ่ย คู่ที่สี่นะ ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
คนที่มีคะแนนดีก็ต้องกดให้ติดใช่ไหมขยุ่มให้ติดเพื่อจะบอกว่าไม่เปลี่ยนโอ้ยผ่านไปหนึ่งเปลาะเอาละ
ไม่เปลี่ยน ใช่ เอาล่ะตอนนี้เราได้อีกทีหนึ่งนะคะสุดท้าย
สุดท้ายยัง สุดท้ายแล้วนะใครที่มีคะแนนที่ไม่ดีกดให้ติดนะ
นะคะ ขยมอุ๊บ
ใครเอ่ยคุณยุรนันท์คู่ที่สอง <laughs> บายบายเลย
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเอาละ
เอาละตอนนี้ก็
รู้สึกว่าจะยิ้มเต็มที่
ลูกใครลูกมัน
เอาละต้องเฉลยสิ
ต้องเฉลยแล้วล่ะไปดูมะ
อ้าว ไปดูกัน
ใกล้ๆ
ไปดูคู่สี่ก่อนดีกว่า
คู่สี่
ย้อนรอยขอย้อนรอยหน่อยไปดูคู่ที่สี่เปิดเลยนะให้กล้องได้เห็นหน่อยสิ
เบอร์7
7เลยนะ ใช้ได้ใช้ได้มีสิทธิ์จะเกาะกลุ่มเข้าไป
ได้ ขอดูคู่ 3หน่อยนะคะ
อ้าวคู่ที่สาม อืดอืด8เลยนะ วันนี้7อาจจะไปก็ได้นะครับเพราะ8นี่มากกว่าคุณยุรนันท์เอ่ยเอ้ยเอ่ยเอ้ยเอ่ยเอ่ยเอ่ย
มายุลาช่วยด้วย
โอ้โห ได้เพื่อนซีไปเลยเพื่อนซี
สุดไหนดูตรงนี้หน่อยนะคะ
8 7 8มยุราเอ๊ะทำไม
ไม่อยากให้ดูเลย
ไม่อยากให้ดูเลยนะ
อยากให้ดูเลย
เอากลับบ้านไปเลยไหม
ได้ไหม
ทางบ้านนี่คงทราบอยู่แล้วเรียบร้อยล่ะแต่เราอยากจะเห็นจังเลย
2
2เลยนะ
แหมน่าเสียดายจริงนะคะ
มาสองคน กลับสองคน
คงไม่กับคนเดียวนะ
เป็นไงฮะคุณแม่ เศร้านะ
ยังรักกันดีอยู่
ใช่
ถูกต้องเลยนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่เรามีของ